ทีนี้มาดูนะครับว่าปัญหาในเรื่องของปลายใบไหม้ แล้วก็เนี่ยครับใบมันจะแห้งที่ปลายใบ มันสาเหตุเพราะอะไร อ่ะต้นนี้นะครับ พี เอช ของดินไม่ถึงหกนะครับห้ากว่าๆเองนะครับนี่ประมาณนี้ เราก็ต้องปรับค่า พี เอช ของดิน โดยใช้ แมกมาโคนนะครับ เราใส่อยู่ที่ประมาณต้นนี้เราใส่อยู่ที่ประมาณครึ่งกิโลนะครับ เพื่อปรับค่า พี เอช ของดิน แล้วก็เติมธาตุอาหารทางดินเติม แคลเซียมแมกนีเซียมนะครับธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมเหล็กทองแดงสังกะสีแล้วก็โบรอนนะครับ แล้วก็อะมิโน ใส่เข้าไปมีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการเติมประจุให้กับดินด้วยนะครับ เพื่อให้ดินนั้นได้แลกประจุดูดซับธาตุอาหารที่เป็นปุ๋ยเคมีไว้ให้สำหรับพืชนะครับ แล้วก็เราก็ต้องลักษณะนี้ก็คือพืชอ่อนแอเราก็จะต้องป้องกันด้วยสีเขียว นะครับ เพื่อ ป้องกันเชื้อราที่อาจจะเกิดกับ ต้นทุเรียนของเราได้ครับ โดยศิริฟ้าใหม่การเกษตร